ดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มายกสะดุ้งอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะอยู่สันจะปูครับพี่น้อง กะมากับทีมงานนี่เก่าครับพี่น้อง กะสองเส้นเนาะแปดศอกคือเก่าแล้วพี่น้อง ลองมาเบิ่งสันจะปูกะคลิปต่อจากคลิปที่แล้วล่ะพี่น้อง คลิปที่แล้วก็พอได้อยู่คลิปนี้ก็เลยเลยลองมายกอีกพี่น้อง แต่ว่าก็ค่ำเนี่ยแหละเด้พี่น้อง เป็นคลิปต่อกันเนาะ นี่ครับอยู่สันตะปู แต่ว่าก็ค่ำแน่ล่ะพี่น้องแต่สิโดนบ่โดนเนาะพี่น้องจะสิได้บ่ได้พี่น้อง รอเบิ่งผลงานเลยนะครับเอ้ยรอรอเบิ่งยกเลยนะครับพี่น้องเนาะ เอาถ่ายเบิ่ง เดี๋ยวผมจะถ่ายทีมงานพี่น้อง รอเบิ่งตอนยกเลยครับ เอาพี่น้องทีมงานยกแล้ว เอาเรือเรือถึงหางเรือดินั่นถึงหางเรือถึงหางเรือ อ๊บ
พี่น้อง
ปลายังล่ะนั่นนะ
อืม ปลากุ่มปลากุ่ม
โอ้ยบาทแรกแหกหมาน
โอ้ยบ่แม่นปลาสร้อยใหญ่ ปลาสร้อยใหญ่พี่น้อง
บาทแรกได้ปลาสวยใหญ่เลยพี่น้อง กับปลากระแยงอีกสองตัว พี่น้องมึงบาทแรกโลดนี่
เอา
เทกันเด้อ
อืม
เทตัวนี้ออกไปก่อน โอเค
เหี้ยก็ แต่กี้คือบ่หวั่นว่ะ
เอาเรือมาว่ากันเลยนี่ โอ้บาทแรกพี่น้องมันโดดตูมมานึง มันมันมันแต่ว่าค่ำแล้วก็ได้แล้วพี่น้อง
ทำล่ะ เป็นแนวใด
คันปลาตัวนั้นเข้าปลากระแยงบ่ค่อยเข้าเด้ นี่
เกี่ยวบ่
นี่คันปลากระแยงนี่ไดนี่
เกี่ยวอืม
อืม จังสี่ละแต่ปลากระแยงพี่น้อง
ออกมา
อยากตักซอยดิปลากระแยง
มาแน่ อันเอามือจับบ่แม่นหยังเดะพี่น้องมันนั่นเอานี่แนวตากก็มาของด่างอีกคือเก่า ได้ปลดหลายเที่ย
อันเดี๋ยวตัวนึงน่ะซิลงไป
ไส
ลงแล้วมันลงแล้วเข้าหน้า หืม
แม่นหยัง
ได้ป่ะ
ได้อยู่
ป่ะนกบินผ่านได้ป่ะ ภาษานกเจ้า
แต่ละตัวนั่น บ่มาเฝ้าหม้องเลย
มันหัวกะลงมันสิมาทันบ่แม่
เจ้าเที่ยสิมีนกตัวหนึ่งอยู่หั้น
เออตอนนั้นน้ำมาตอนนั้น
หม้องหากิน
นี่น้ำลงเดี๋ยวมันก็มา
หม้องหากินนาง นางสิยืนประจำเลย หม้องหั้น
อ้าวฟ้าวพี่น้องบาทแรกที่ฟ้าวได้นี่
อา โอ้ยค่าเหี้ยนี่ อืม เหี้ยคือหวั่นว่ะ ข้อยสิเฮ็ดจั่งใดกับเจ้านี่
ก็ถอยไปทางพุ่นอีกเขาจะไปอิหยังกับเพิ่นน่ะนี่
ยับเพิ่นเด้อ
ยกก่อนแหมจั่งยับแหมปลาตื่นพอดีแล้วซั่นแหม
บ่ตื่นบ่ตื่น
อืมเห็นบ่
อ้าว
ตื่นบ่บัด
อ้าวคือว่าจั่งซั้นมันแล่นยามแดดร้อนร้อนเดะเนาะ ว่าค่ำมาบ่ค่อยแล่นปานใดยามมื้อแลงปลาคือบ่ขึ้น เป็นหัวสับลาบสับลีบบ่มีบ่อุ๊ยนั่นมาแล้วมาแล้วพี่น้องมาแล้ว
ปลากระแยงตัวหนึ่ง
ปลาขี้ลามตัวหนึ่ง
ปลาขาว ขาวตัวหนึ่งแต่ก่อนเขาเป็นฝูงหน้าปลากระแยง
คาเหี้ยนี่ล่ะพู้นหม้องมันซออยู่ซื่อ
อืม
อือบ่อนอยู่นำขอบหม้องหมานอีหลีพี่น้องหม้องได้ปลากระแยงนั่นแต่กี้สิเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มพี่น้อง
ตอนฝนตกๆเนาะ
แม่น
อืม
ไสล่ะ
ปลากระแยงเริ่มลงแล้วเด้อพี่น้องบ่ค่อยได้แล้วเดะ
ปลากระแยงเริ่มลงแล้วมันบ่แก่บ่ก็แก่อยู่เดะล่ะอานางเลาสิอยู่เรือนบ่ล่ะ
อยู่สิไปหาเลาอยู่ <coughs>
แม่นบ่น้อ
สองมื้อซ้อนปานนั้นติเลยเลาคือสิเก่งแท้แปดสิบแล้วเดะเลา
หาลายมือล่ะ บ่พ้อจักเที่ย นั่น
นั่นอุ้ยหลุด
อุ๊ยออก
ปลากระแยงหลุดอุ้ยอุ้ยปลาตองหน่อยบ่เอาบ่เอาปล่อยแน่
โอ้ ยหยังวะ
พี่น้องได้ปลาตองหน่อยนำ เอาไว้เบิ่งกันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่
ตองน้อยเอาโชว์กันนะ
ปลาตองหน่อยเด้อพี่น้องแต่ว่าปล่อยเด้อ
เอ้ ย ปล่อยซะสิไปลาบกันน้อยโพด เข้าอีกซะปล่อยนี่ก็ได้โอ้ย เอา เลื่อยยังเข้าไปทางพุ่น
ปลาตองใหญ่เอาอยู่
หืมไงก็ยังตอนนั้นสะดุ้งขาดเบิด
เอาบ่อยู่
สะเดิดสะเดิดตกใจแห้งเลยพี่น้องตอนนั้นตู
เอาบ่อยู่
ม อุ้ย ห้องก้ากา
แบบว่า แบบว่าอั่น บ่รู้สึกตัวมันคืออิหยัง คืออิหยังกันเนี่ย โอ้โห
นั่นเดี๋ยวนั่นเดี๋ยวไม่ก็อู
โอ้พี่น้อง
้
โอ้ โอ้บัดนี้
พี่น้อง ปลากระแยงสี่หาตัวได้เลย
โอ้ยพู้นน่ะ ปลากระแยงสี่
เริ่มมาอีกแล้วพี่น้อง จับออกมันก็ง่ายกว่าตักเนาะปลากระแยง จับออกมันง่ายกว่าเลยพี่น้องแต่มันต้องระวังที่มันปากมือ แต่ว่าถึงมันง่ายกว่าเราตักเอาตักเอาเลย เพราะว่ามันค่าเงียงเงียงมันค่าสะดุ้ง
เริ่มค่ำละ ค่ำเร็วเนาะพี่น้อง คราวเดียวแหม ค่ำเร็ว หน้าหนาวอะ หือ
อ้าวปลายังหลังค่าสโลอยู่นะ
อืม
ปลากระแยงก็ได้ตัวหนึ่งอยู่ แต่ว่าปลายังเทิงๆคุณแม่
ปลาจอบ
มันสิลงมาให้บ่ออกซะแล้วนั่นว่าละตัว
ว้าว
อีกจักบาทเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิเทปลาแล้ว
แต่ว่าห้ามปิดกล้องเด้อ แบตมันเหลือน้อยแล้ว
ก็ต้องปิดแล้วเนาะ
บ่ต้องเทดอก อันแบตมันเหลือน้อยแล้วแหมพี่น้อง ถ้าปิดก็คือ มันสิดับไปเลย ทันได้เคย เราทันได้เคยได้ปลาข่อใหญ่เที่ยเดะเนาะ
อืมแต่ปลาโดสะดุ้งขาด
มีแต่แนวอยากหัว อืม
เอาอีกแล้วโอ้ยปลาตองเอาออกทั้งสอง
เอามาอีกแล้ว สองตัวเด้อบัดนี้พี่น้อง
พี่น้องเบิ่งเอามาจับมากันนะจับมาให้เบิ่งเบิ่งปลาตองทั้งสองเลยลูกมันแน่ๆเลย
อืม บ่เอาดอกนะ
เอาไปเลี้ยงใส่หน้ายายนางแหมโยนไปไกลๆกันนะ
โอ๊ย
โอ้ยปล่อยถิ่มเลยพี่น้อง โอเค
มาอีกก็ปล่อยอีก <chuckles>
ปล่อยมันก็เข้าอีกแล้วเนาะโอเคเดี๋ยวเทปลากันนะพี่น้องคำคำเขาบ่ปลากระแยงบ่มีขาดสายคือว่า
อืม
นั่นนั่นอิหยังซะนั่น
ปลาสายทอง
เอา คือแล่นยุ่มๆๆอยู่แฮ่งบ่ได้ปลา
ปลาสายทองน้อย
ไปใส่ธงพี่น้อง
เฮียค่ำมาคือกวนกันวะเฮียนี่ ตอนแรกคือนิ่งนิ่งอยู่
ค่ำๆจั่งซี้บ่แม่นหัวก็ห้าโมงหนึ่งบ่นี่
อืม ผมก็ห้าโมง มันค่ำเร็ว บัดอั่นยามอั่น บัดยามฝนยามร้อนเนาะ สิทุ่มหนึ่งทันได้ค่ำอยู่ อือ นั่น
ปลากระแยงบ่
นั่น นั่น อ
แมี
พี่น้อง
่
อีบัดนี้
พี่น้อง พี่น้องมาเบิ่งอันนี้
โอ
เป็น้ฝูงเลย
ย
เป็นสิบโตซาวโตสิบโตได้อยู่บ่ฮอดซาวดอกปลากระแยงเขาเป็นฝูงเลย
ตายตาย ขอบคุณ <chuckles> แม่นว่าบ่มักเดะ มักอยู่ บ่ขี้คร้านเก็บดอก
ป๊าดครูตุ่มเบิ่งบ่ครูตุ่ม
โอ้ย
นั่นปากมือมาแล้วพี่น้อง นี่ล่ะมันเสี่ยงกับเรื่องแบบนี้ล่ะ
โอ้
แม่เอมเบิ่งบ่ครูตุ่มเบิ่งบ่เบิ่งเด้อนี่ปลากระแยงหลายจนปากมือมันพู้นล่ะ
มายกเอาเด้อ น้ำมันก็ดาย
มาโยกเอาเด้อเออเฮ็ดจั่งใดล่ะฮึอุ๊ยอาทิตย์หน้ามันแม่นบ่อาทิตย์หน้าน่ะ
อาทิตย์หน้าเธอก็ขายเลขเดะ
อุ๊ยเฮ็ดจั่งใดวะบ่แม่นอยากให้เขาเจ้ามาแหมอยากให้แม่เอมมากับครูตุ่มมาแหม
จัก จักน้ำมันสิเป็นจั่งใดล่ะอาทิตย์หน้า
อุ๊ยเฮ็ดจั่งใดวะเนี่ยจั่งซี้ก็พอได้เดะคันจั่งซี้นี่ได้เดะนี่
เออ อาทิตย์หน้าก็บ่รู้ว่าน้ำมันสิเป็นจั่งใด
ว่าจั่งใดก็ต้องได้ล่ะเว้าถึงนะมันกำลังได้อยู่เนี่ยปลากระแยงว่ามันสองสามโลแล้วมันได้อยู่เดี๋ยวนี้
โอ้
นี่แต่ปากกาแยงได้คู่ตุ่มมาเด้อครับ ก็แม่เอมมาเลยเนี่ย นี่
ปาก
ถือปากกาแยงปากมือเบิ่งเสียงของขีดตะแลกกากว่า <laughs> ป๊าดเงินวังหันเนาะเขาเป็นฝูงเลย
ขึ้นวะ
ฮะ
มันมาแรงมากปลาขึ้นเถอะ
ก็ขึ้นแล้วเนาะ
พูดอะ
โอ้ยอันนั้นมันปลานั่นปลาของหน้า
ปลาขึ้นไหม วันงมยาบงมยาบอยู่
นั่นนั่นเอาอีกแล้ว
นั่น ตัวหนึ่งอยู่
เออให้เนี่ยให้เนี่ยอยู่ตัวเดียวหนึ่ง ปลากระแยงตัวหนึ่งพี่น้อง เขาเจ็ดแปดตัวคือมึงหันนี่บ่ไหวเด้
ไหวอยู่ไหวอยู่
ถือปลักอีกก็ไหวอยู่ติ
เอิ้นอานางแหมลำนำเขาโอ้ยเราก็ได้
นั่นแม่นอยู่บ่เราน้องเขามันบ่แม่นเขาเราดิ
เออเราไปเก็บข้าวเก็บข้าวเหี่ยนำรถสีข้าวแหม
ก็ได้เป็นสอบได้ล่ะห้างเทียก็ได้
โอ้ยอย่าว่าได้เป็นสอบเลยเทื่อละสิบพู้น เราไปเก็บ แต่หมายถึงว่าอั่น เฮ็ดคือจั่งเจ้าของบ่มีนาแหม นาบักหลายหนึ่ง
อ๋อเราบ่ได้ลำนางซ่านนั้นเราไปให้ลูกเรา เราส่งไปให้ลูกเรากรุงเทพกรุงไทยพุ่นเด้อ
อือ
นะบ่มีขาดสายเลยเว้ย ก็ยังมาอีกอยู่เนาะพี่น้องเนาะปลากระแยงสองตัว ฮ่า บ่ขาดสายเลย
ถ้าอาเลาบ่อยู่เราจั่งเอาปลากระแยงไป อั่น
เอาไปหยัง
ไปให้แม่เอ็ม
แล้วแต่
อือ ถ้าอาเลาบ่อยู่อะ
บ่เห็นเราอยู่แล้วล่ะ <laughs> คิดว่านะ ทักๆเบิ่งก่อนเออคันบ่เห็นก็จั่งเอาไปพุ่น คันเห็นก็ให้เลา
ย้านมันเน่าแหม เพราะว่าเลาบ่อยู่เฮ็ด เลาบ่อยู่เฮ็ดแท้แน่นอน
มื้อเราก็สิบ่อยู่อีกแม่นบ่
เออ ปลากำลังขึ้นพี่น้อง นั่น
อ้าว
นั่น สามตัว
บ่ขาดสายกับปลากระแยงได้สามตัวพี่น้องเที่ยนี้
แต่ตัวงามพี่น้องเอ้ย
สะอ่อนเนาะ สะอ่อนปลากระแยงเด้อพี่น้อง แต่ว่ามืดๆพี่น้องก็สิบ่เห็นแต่ปานใดเด้แม่นบ่พี่น้อง เริ่มสิมืดแล้วเด้ เสียงเครื่องบินมาแล้ว
เจ้าแม่นหยังติ อืม ข้อยก็แฮ่งกดเนี่ย <laughs> อุ๊ย อืม หักเงี่ยงแล้ว
ปล่อย
โอ้ย บ่เป็นตาปล่อยเดะหักเงี่ยงมันล่ะ
เบิ่งเจ้าของบ่ได้ถือกินอีกแล้ว
อืม อืม เขาเจ้าไปลองด่างไว้นั่น
ลองอิหยังคือค่ำแท้
เอ้า เขาเจ้าลองเอาปลาสวายปลาบึกแหม มันขึ้นยามค่ำ
อ๋อเอาคือไปผู้เดียวจั่งซั้นแม่นอยู่เหรอ
ลองผู้เดียวก็ได้
เอาสร้างว่าแท้
พี่เถียนเลาก็ลองผู้เดียวเดะ
อ้าว
จามา จามา
ตัวมันหลุดว่าหั้นล่ะไปบอกหมู่ไปทาง อย่าไปทางนั้นเด้อกูหลุดมาว่าหั้น
จักนาทีล่ะ
จักหน่อยจักหน่อย
อืม จักหน่อยเนาะพี่น้อง มัน มันพอเห็นอยู่นั่นนะ พอสิเห็นตัวปลาตัว หึ หึ นี่
เข้าบ่
โอ้ย ปลาตอง
ปลาตองอีกแล้ว
ปลาตองสองตัว
<laughs> โอ้ยบ่แม่นสองตัวเก่าอีกแล้วบ่พี่น้องปลาตองเขา
บ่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 แม่น บ่แม่นสองตัวเก่าดอก มันตัวน้อยกว่าเก่า
<laughs> ปลาตองสองตัวอีกแล้ว
ปล่อย ปล่อยมันไกลไกลก่อนเด้อ อือ
โยนไปไกลๆแหน่
โอ้ จั่งแม่นนัก
พู้น
เนาะ อือ
โอ้ยพี่น้องแบตสิหมดอีกจักบาทสิละอำลาแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยพู้นเรือไปกระเพื่อมเลยบัดนี้ อีกจักบาทเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิลาแล้วค่ำแล้วพร้อมละทั้งแบตก็สิหมดพร้อมพี่น้อง
ได้จักนา พอได้จักแปดนาที
เออ ประมาณนั้น
ปลามาบ่ เห็นอยู่
โอ้ยกระเพื่อมเรือมัน
บ่บ่ มันสิเป็นฟอร์ดปลาอยู่น่ะ
สิแม่นติ
อืม
นั่นปลากระแยงสองตัว
อืม อืมอืม อืม อืม อืม
เอาตัวน้อยๆก่อนกันนะตัวน้อยๆนะหลุดหลุดหลุดปลากระแยงหน่อยเด้อพี่น้องเย้ อูใส่ผักอีตู่สิแซ่บเนาะ ย่านางว่าเราเฮ็ดแซ่บ
รุ่นนัวเลิก
อืม เทชูรสบึมบึมบึม
บ่ บ่มีชูรสดอก มีแต่เกลือ รุ่นนัวเลิก นัวแบบ นัวเกลือพร้อม
อีกจักบาทหนึ่งแล้วพี่น้องค่ำแล้วแล้วสิอำลาพี่น้องแล้วได้อยู่แล้วล่ะบาทนี้คิดว่าปลากระแยงนะ
อยากมีร่มยกเบิดมื้อเดะเนาะ
อืม
ซื้อร่มใหญ่มา
ผมท่านได้หายดีอยู่
ลง ลงทุนซื้อร่มใหญ่บ่
เอาเต็นท์มาลงรถตัวอย่างล่ะอันนั้นก็หนักโพดติ
กางยกเบิดมื้อ โอ้ย ยางมัน
อุ้ยได้เว้ยนี่แหละพี่น้องอำลาในตัวนี้ละ
ตัวงามพร้อม
แต่ว่าเขาตัวเดียวนึงโอเคเลย
อะลาพี่น้อง
ได้ทีมงานยกต่อครับพี่น้องนี่ผลงานหลายวะโอเคพี่น้องค่ำแล้วเนาะครับพี่น้องคลิปนี้ก็โดนเติบเนาะพี่น้องเนาะแต่ก็บ่โดนปานใดดอกเพราะมันค่ำมันค่ำซะมากกว่าถ้ากับแบตจะหมดพี่น้องกะขอบคุณหลายๆเนาะครับพี่น้องเนาะคนที่เบิ่งมาจนจบเนาะคนที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยครับนี่แหละคลิปผมก็สิเกี่ยวกับเนี่ยครับหากินแบบอีสานยกสะดุ้งไปเรื่อยแหละครับพี่น้องให้พี่น้องได้ชมเนาะคันผิดพลาดอะไรก็เมมข้างล่างเลยครับพี่น้องโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้ก่อนนะครับพี่น้องเนาะบ๊ายบายขอบคุณหลายๆครับเดี๋ยวให้เบิ่งวิวไปเลยพี่น้องโอ้ยบรรยากาศขอบคุณครับน้ำคอแรงเนาะโอเค